สวัสดีครับแก้วจาก Mobile Photographer นะครับรีวิววันนี้แก้วจะพาทุกคนไปดูไอเทมใหม่ประจำโต๊ะทำงานของแก้วนะที่บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แก้วตามหามานานอยู่พอสมควรแล้วนะครับนั่นก็คือ Liv Phone and Tablet Stand ตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับแก้วเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ติดตามดูคอนเทนต์ในช่อง Mobile Photographer มาตลอดเนี่ยจะพอสังเกตเห็นในส่วนของ desk setup หรือว่าการจัดโต๊ะทำงานของแก้วนะว่าตอนนี้เนี่ยมันจัดออกมาได้ค่อนข้าง complete แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะที่สามารถปรับระดับได้มีชั้นวางจอมีหน้าจอคุณภาพสูงๆมีลำโพงที่ดีไซน์มันไปกับ mood and tone ของตัวโต๊ะนะครับ light bar ก็มีแล้วไฟสตูดิโอก็มีแล้วนะครับรวมไปถึงเพิ่งจะได้ขาไมโครโฟนเนี่ยจากทางแบรนด์ Liv Desk นะครับมาเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะก็เลยรู้สึกว่าคงไม่น่าจะมีอะไรจะต้องซื้อมาเพิ่มเติมแล้วถูกไหมแต่บอกเลยว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่แก้วยังใช้แบบของธรรมดามากๆอยู่เลยอ่ะนั่นก็คือขาตั้ง Tablet นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแก้วใช้ขาตั้ง Tablet ที่แก้วซื้อจากอีเกียที่แก้วเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเคยเห็นนะมันจะเป็นแผ่นไม้เล็กๆที่เขาแบบเซาะร่องเอาไว้เพื่อให้วาง Tablet ลงไปได้นะครับคือถ้าเกิดตั้งเพื่อใช้ในการแบบ ดูพวกคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็พอได้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้จริงๆจังๆในเรื่องของการแบบใช้ในการโน้ตงานใช้ในการใช้พวกปากกา stylus ควบคู่กันไปด้วยเนี่ยองศาในการใช้งานมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปรับอะไรไม่ได้นะก็คือวางแหมะเอาไว้ในองศาแบบนั้นตลอดเลยนะครับก็เลยลองไปเปิดดูในเว็บไซต์ของทาง Liv Desk นะครับเลื่อนดูซิว่าเฮ้ยเขามีขาตั้ง Tablet หรือเปล่ามีอะไรที่แบบน่าจะเอามาใช้ในการยึด Tablet ได้บ้างนะครับแล้วแก้วก็ได้ไปเจอเจ้าตัวนี้มานะครับนั่นก็คือ Liv Phone and Tablet Stand ตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตลอดระยะเวลาที่แก้วใช้งานตัวขาตั้งตัวนี้เนี่ย1สัปดาห์เต็มๆนะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง Build Quality เป็นยังไงบ้างแล้วก็พวกข้อต่อในการปรับตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันจะแข็งแรงน่าใช้ขนาดไหน ไปดูรีวิวกันครับงั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง Liv Mobile and Tablet Stand ตัวนี้กันดีกว่านะครับมุมซ้ายล่างของตัวกล่องเนี่ยจะเขียนว่า for iPad แล้วก็ for Tablet นะขนาดของ Tablet ที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ 4.7 นิ้วจนถึง 12.9 นิ้วหรือว่าไซส์ประมาณ iPad Pro นั่นแหละครับทีนี้ด้านหลังของตัวกล่องเนี่ยก็จะมีการบ่งบอก Dimension ของตัวขาตั้งนะครับรวมไปถึงฟีเจอร์ในการใช้งานของตัวขาตั้งนะก็จะบอกเอาไว้ด้านหลังนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะบอกด้วยว่ากล่องที่เราสั่งมาเนี่ยมันเป็นขาตั้งสีอะไรนะครับเขามีให้เลือก2สีนะก็คือ สีดำแล้วก็สีขาวนะครับพอเราเปิดตัวฝากล่องขึ้นมานะครับสิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือในเรื่องของการประกอบตัวขาตั้งนั่นเองนะเขาจะมีการบอกว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างมันมีการใช้งานยังไงบ้างนะครับก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะแล้วก็ใครที่แบบทำไม่เป็นเนี่ยสามารถทำตามคู่มือได้ง่ายๆเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็คือในส่วนของขาตั้งนั่นเองนะซึ่งจะมีปลายอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ด้านนะครับด้านหนึ่งเราจะเอาไปยึดเข้ากับตัวฐานแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยปลายจะเป็นหัวบอลนะครับเราจะเอาไปใส่เข้ากับตัวหนีบ Tablet นั่นเองนะซึ่งวัสดุโดยส่วนใหญ่ของตัวขาตั้งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลหะนะครับยกเว้นตามข้อต่อกับตามหัวเนี่ยยังมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกอยู่นะชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวฐานของขาตั้งนั่นเองนะซึ่งจะเป็นโลหะกลมๆแบบนี้ทั้งชิ้นเลยนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีการเจาะรูเอาไว้สำหรับการยึดตัวขาตั้งมาให้ด้วยนะซึ่งน้ำหนักของตัวฐานเนี่ยถือว่าหนักประมาณนึงเลยนะสามารถใช้ในการถ่วงตัวขาตั้งได้สบายๆเลยนะครับแล้วเราก็ต้องใช้งานร่วมกับตัวแผ่นรองขาตั้งที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับเราจะวางลงไปก่อนนะแล้วก็อันนี้คือส่วนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการหนีบอุปกรณ์ Tablet ของเรานั่นเองนะครับจะเห็นว่ามันสามารถยื่นออกได้2ด้านนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับความหนืดของตัวหัวบอลได้ด้วยนะครับงั้นเรามาเริ่มประกอบตัวขาตั้งกันดีกว่านะครับสิ่งแรกที่เราจะทำเลยนะก็คือเอาตัวแผ่นรองขาตั้งเนี่ยวางลงไปบนตัวฐานนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีรูอยู่2รูเนาะเราจะเอาตัวขาตั้งเนี่ยมาวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ขันสกรูด้วยน็อตที่เป็นหกเหลี่ยม2ตัวนี้เนี่ยเข้าที่ด้านล่างนะเพื่อที่จะยึดตัวขาตั้งเนี่ยให้ติดอยู่กับตัวฐานแบบมั่นคงมากๆนะครับอันนี้แก้วบอกเลยว่าให้ขันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ ทีนี้ step ต่อไปนะครับเราก็จะเอาตัว tablet holder เนี่ยมาใส่เข้ากับตัวหัวบอลบริเวณด้านบนนะครับโดยที่เราจะคลายความหนืดของตัวหัวบอลออกมาก่อนนะแล้วใส่เข้าไปจัดองศาให้เรียบร้อยจัดตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยบิดเข้าไปให้มันแน่นนะเวลาที่เราปรับใช้งานเนี่ยก็อย่าลืมมาคลายในส่วนนี้ออกก่อนนะครับตัวหัวบอลจะได้ไม่ฝืดแล้วก็ไม่เสียหายนะทีนี้นะครับแก้วก็ได้ลองเอาตัว Tablet ของแก้วเนี่ยมาใส่เข้ากับขาตั้งแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะเนี่ยตัวขาตั้งมันจะมีความโน้มลงมานิดหนึ่งนะครับเราสามารถปรับความหนืดในแต่ละข้อต่อเนี่ยได้ด้วยการใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับขันไปทางด้านบวกนะก็จะเพิ่มความหนืดของแต่ละข้อต่อเข้าไปนะครับถ้าอยากจะให้มันลื่นขึ้นปรับได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยบิดไปด้านตรงกันข้ามที่เป็นตัวลบนะครับมันก็จะลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะถ้าเกิดตัว Tablet ของเรายิ่งหนักเนี่ยก็น่าจะต้องยิ่งแบบหมุนไปทางด้านบวกเนี่ยให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราก็ประกอบขาตั้ง Tablet ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาดูในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานแล้วก็ Build Quality กันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ฟีเจอร์ก่อนเลยนะอย่างแรกที่แก้วอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับก็คือในเรื่องของข้อต่อต่างๆในการปรับเนี่ย มันมีมาให้เยอะมากละเอียดมากนะครับ จุดแรกเลยก็คือบริเวณฐานตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือข้อต่อแรกที่เราสามารถจะบิดปรับองศาได้นะครับ อันต่อมาก็คือขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็จุดต่อไปก็คือใกล้ๆกับจุดที่เราจะยึดตัวที่หนีบ Tablet นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งในแต่ละข้อต่อเนี่ยเราสามารถใช้หกเหลี่ยมในการปรับความหนืดได้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดน้ำหนักของ Tablet ที่เราวางเนี่ยมันไม่ได้หนักมากก็ไม่จำเป็นจะต้องไขแน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไขแน่นมากเนี่ย จังหวะที่เราจะเนี่ยปรับอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะต้องออกแรงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสิ่งที่เราจะเอามาวางเอาไว้บนตัวขาตั้งนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ หัวที่เราจะยึดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ตรงนี้ มันจะเป็นหัวบอลนะครับ ซึ่งไอตัวหัวบอลเนี่ยเราสามารถจะหมุนได้แบบนี้เลยนะ 360 องศาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันแบบมันบิดยากเกินไปมันหนืดมือเกินไปเนี่ย ก็หมุนตรงนี้ คลายตัวแบบว่าความแข็งของหัวบอลได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ โอเคมากๆเลยในส่วนของแบบการปรับความละเอียดในองศาต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่แก้วชอบก็คือ นอกจากว่ามันจะปรับได้เยอะแล้วนะ มันปรับลงมาสุดแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูนะเดี๋ยวแก้วทำให้ดู เห็นไหม คือองศาแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราวางตัว Tablet ลงไปแล้วใช้ stylus ในการเขียนหรือว่าการจดเนี่ย มันค่อนข้างถนัดมือมากนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหาได้ยากนะกับขาตั้งที่สามารถปรับองศาได้แบบต่ำแบบนี้นะ แล้วก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่เราใช้ stylus ในการเขียนในการจดเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณ holder นะครับที่เราจะใช้ในการหนีบ Smartphone ของเราหรือว่าหนีบ Tablet ของเราเนี่ยเขาก็ได้มีการบุซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้มาให้ด้วยนะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเวลาเราใช้งานหนีบเอาไว้นานๆแล้วเนี่ยจะไม่เกิดริ้วรอยหรือว่าเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ของเรานะครับ รวมไปถึงบริเวณด้านล่างและก็บริเวณด้านบนของตัวหนีบเนี่ยเขามีช่องแบบนี้มาให้ด้วยนะทำให้เวลาเราหนีบ Smartphone ในแนวตั้งเนี่ยสามารถจะเสียบสายชาร์จได้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่แก้วว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างใส่ใจนะ ก็คือ บริเวณฐานด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาได้มีการติดตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะทำให้เวลาที่เราเนี่ยวางบนโต๊ะที่มันอาจจะเป็นโต๊ะเคลือบมันหรือว่าโต๊ะที่ไม่ได้มี texture ชัดอะเวลาที่เราเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้เนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันลื่นจนเกินไปนะครับ มันยังมีแรงดูดแรงต้านอยู่ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งอันเนี้ยแก้ว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับในเรื่องของ build quality ของขาตั้ง Tablet ตัวนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสมราคาเลยนะ วัสดุโดยส่วนใหญ่ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ ตัวฐาน เป็นโลหะนะ ส่วนของขา เป็นโลหะนะ แต่ว่าตามข้อต่อกับตัวหัวบอลตรงนี้เนี่ยยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ไม่ได้ก๊องแก๊งนะ มีความหนา มีความแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ น้ำหนักที่สามารถรับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับ ก็เพียงพอต่อการที่จะหนีบแบบ iPad Pro ขนาด 12.9 นิ้ว หรือว่าจะเป็น Tablet ของทาง Samsung ที่ขนาดใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็น Huawei MatePad ขนาด 12.6 นิ้วเนี่ย ก็เอาอยู่สบายๆเลยนะครับ งานสีถือว่าโอเคนะทำออกมาได้ดีตามราคาของเขานะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Liv Phone and Tablet Stand ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,090 บาทนะ ราคาปกตินะครับ แต่ว่าในช่วงเปิดตัวเนี่ยทาง Liv Desk เขาจัดราคาพิเศษให้นะ จะอยู่ที่ 890 บาท แล้วก็รับประกันสินค้าให้ทั้งหมด 6 เดือนเลยนะครับ ใครที่สนใจขาตั้งตัวนี้ก็ไปสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์หรือว่าทางช่องทาง Shopee ก็ได้นะ เดี๋ยวแก้วทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ